จีนเดินเครื่องไป๋เหอทาน สถานีไฟฟ้าพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง เรื่องนี้แอดมินพาทุกคนมาเปิดสิ่งก่อสร้างอีกหนึ่งสิ่งที่ถือว่าใหญ่อันดับโลกในประเทศจีน นั่นก็คือโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก จะอยู่ที่ไหนและเป็นอย่างไรไปฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ จากเมืองเฉิงตูวันที่ 28 มิถุนายน ไป๋เหอทานสถานีไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่แห่งใหม่ของจีน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำจินซา ตอนต้นของแม่น้ำยางซี ตรงรอยต่อระหว่างมณฑลเหวินหนัน หรือยูนนาน และมณฑลชื่อฉวน หรือเสฉวน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ เริ่มเปิดดำเนินงานในวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายนนี้ สถานีไฟฟ้าพลังน้ำไป๋เหอทาน มีหน่วยผลิตไฟฟ้าระดับล้านกิโลวัตต์ 16 หน่วยทำให้มีกำลังการผลิตติดตั้งรวม 16 ล้านกิโลวัตต์ ครองตำแหน่งสถานีไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ไป๋เหอทานเริ่มกักเก็บน้ำในเขื่อนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยตัวเขื่อนเป็นแบบโค้ง 2 เท่า และมีความสูงพิเศษด้วยจุดสูงสุดถึง 289 เมตร และความยาวส่วนโค้ง 709 เมตร ทั้งนี้ไป๋เหอทานเป็นสถานีไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของจีน รองจากโครงการเขื่อนสามผาหรือ Three Gorges Dam ในมณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของจีน หากวัดจากปริมาณกำลังการผลิตติดตั้ง โดยการก่อสร้างไป๋เหอทานดำเนินการโดยบริษัท China Three Gorges Corporation ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวนี้จากซินหัวไทยนะครับ และนี่ก็เป็นโครงการก่อสร้างสถานีไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศจีน ซึ่งถือว่าเป็นขนาดใหญ่อันดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ต้องยอมรับในเรื่องของการก่อสร้างประเทศจีนยืนหนึ่งในเรื่องของการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นของโลกเราเลยก็ว่าได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ